คุณเคยรู้หรือไม่ หลายๆ คนที่เคยประกาศขายทรัพย์ด้วยตัวเอง ทั้งติดป้ายขายหน้าทรัพย์ หรือประกาศขายในเว็บไซต์ต่างๆ รวมถึงเคยฝากขายกับนายหน้าหลาย ๆ ที่แล้วก็ตาม แต่ก็ยังขายไม่ได้สักที ถ้าคุณคือหนึ่งในคนที่เจอปัญหาเหล่านี้ เราช่วยคุณได้ สงสัยใช่ไหมว่าเราคือใคร เราคือบริษัทในเครือข่ายของ ERA ซึ่งมีพนักงานในเครือข่ายรวมกันมากกว่า 1,000 คนเลยนะ แถมเรายังมีระบบ co-broke และ co-sale ที่สามารถช่วยกันขาย เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการขายให้ได้ไว และได้ราคาที่สูงกว่าทางเจ้าของจะขายเองอย่างแน่นอนเลยล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าปัญหาใหญ่ ๆ ของเจ้าของทรัพย์คือ ตัวเองควรตั้งขายราคาเท่าไหร่ดี ถึงจะขายได้ ถ้าคุณมีปัญหานี้ เราก็ช่วยคุณได้ เพราะว่าเราเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์ขายมาเกือบ 30 ปี ทำให้เรามีข้อมูลของราคาทรัพย์ที่ขายไปแล้วในหลายพื้นที่ ด้วยข้อมูลเหล่านี้เราจึงสามารถแนะนำราคาขายที่เหมาะสม หรือที่เรียกว่าราคาตลาด เพื่อเป็นแนวทางเบื้องต้นให้กับผู้ขายในการตั้งราคาต่อไป คราวนี้คุณคงมีคำถามในใจว่า แล้วทางบริษัทจะหาคนซื้อที่ไหนมาซื้อล่ะ คำตอบก็คือ ทางบริษัทจะมีกลุ่มผู้ซื้อที่รอการซื้ออยู่ในเวลานี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน โดยผ่านช่องทางการลงทะเบียนใน LINE Official @ERA101 โดยทุกครั้งที่มีผู้นำทรัพย์สินมาฝากขายในระบบทางเรา ก็จะส่งลิงก์ทรัพย์ชิ้นนั้นไปยังกลุ่ม LINE @ERA101 ให้พิจารณาดูเป็นกลุ่มแรกก่อน ถ้าทำเลใช่ ราคาโดน รับประกันเลยว่าขายได้อย่างไวแน่นอนค่ะ สุดยอดไปเลย ในส่วนเว็บไซต์หลักของเราคือ www.lovethaihome.com ที่ได้ลงประกาศทรัพย์สินไว้มากมาย ทางเราก็ได้ซื้อโฆษณากับทาง Google AdWords และทำ SEO ในเว็บไซต์ของเรา เพื่อให้ผู้ที่กำลังมองหาทรัพย์สินในละแวกนั้นๆ ได้ค้นเจอในหน้าแรกของ Google ด้วย นอกจากเว็บไซต์หลักของเราแล้ว เรายังได้ซื้อโฆษณาในเว็บไซต์ชั้นนำอีกหลายเว็บ และยังลงประกาศในเว็บไซต์ดังๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีทีมงานที่คอยดันประกาศ เพื่อให้ข้อมูลทรัพย์สินเหล่านั้นอัปเดตตลอดเวลา และยังมีการลงโฆษณาในสื่อโซเชียลมีเดีย ทั้งเพจ Facebook Instagram Line Official Twitter TikTok และใน YouTube ของบริษัทเราอีกด้วย มาถึงตรงนี้คุณคงมีคำถามแล้วว่า ถ้าคุณสนใจจะฝากขายต้องทำอย่างไร และเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ผู้ขายให้ทางบริษัทเป็นตัวแทนฝากขายเรียบร้อยแล้ว ทางเราจะยังไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จนกว่าทรัพย์จะขายได้ เมื่อขายได้แล้วถึงจะเก็บค่าคอมมิชชั่นเพียงแค่ 3% จากราคาที่ขายได้เท่านั้นเองค่ะอ้อทางบริษัทไม่มีนโยบายในการบวกราคาขาย เพราะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ขายได้ช้า หรือไม่สามารถขายได้สักที แถมเรายังมีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ขายท่านใดที่ต้องการรีบขายและตั้งราคาขายไม่แพง ทางทีมงานของเราจะช่วยทำคลิปเพื่อโฆษณาในช่อง YouTube ทำให้ดึงดูดความสนใจจากผู้ซื้อมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ขายได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งปัญหาที่ทางผู้ขายเจอและกังวลอยู่บ่อยๆ คือ เมื่อผู้ซื้อสนใจจะซื้อแล้วต้องขอยื่นกู้ หรือขอสินเชื่อจากทางธนาคาร โดยต้องมีการวางมัดจำเพื่อทำสัญญาจะซื้อจะขาย แต่ผู้ซื้อไม่กล้าวางมัดจำเพราะกลัวถูกผู้ขายริบเงินมัดจำหากกู้ไม่ผ่าน ปัญหานี้ก็ช่วยดูแลให้คุณได้ค่ะ เพราะทางบริษัทจะช่วยวิเคราะห์เครดิตของผู้ซื้อเบื้องต้นให้ก่อนพาเข้าชมทรัพย์สิน แล้วถ้าเครดิตผู้ซื้อไม่ได้มีปัญหาในเบื้องต้น เราก็จะส่งให้ทางธนาคารต่างๆที่เหมาะสมกับเคสนั้นๆ ช่วยตรวจสอบเครดิตเพื่อการันตี และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อก่อนที่จะวางมัดจำค่ะ คราวนี้ผู้ซื้อก็จะกล้าวางมัดจำกับผู้ขายโดยตรง และปิดการขายได้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ขอให้พวกคุณมั่นใจได้เลย ด้วยความรู้และประสบการณ์เกือบ 30 ปีของบริษัทเราบวกกับช่องทางต่างๆที่ได้บอกคุณไป จะช่วยขายทรัพย์สินของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคุณสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อพนักงานของเราได้เลยนะคะ